นี้ฉันจะเป็นสาวบอกข่าวให้รู้ทั่วกัน พรุ่งนี้ฉันจะขึ้นรถไปแจ้งข่าวสดผู้ใหญ่กำนัน แล้ว ไปช่องเจ็ดสี แล้ว ไปช่องเจ็ดสี ไปออกทีวีให้รู้ทั่วกัน ขอบคุณนะคะคุณแม่ พอดีที่เขาชอบกัน
ได้
น้องชื่นใจที่สุดเลยค่ะ
เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ไหม
เร็วๆนี้มีอย่างแน่นอนเดี๋ยววันอังคารนี้หนู
ค่ะ
อังคารที่แล้ว
ก็ ไปถ่าย เอ็ม วีเพลง
โอ้
โอ้
ใหม่ด้วยใช่
เอ๊
อยากอุบไปก่อนใช่ไหมลูกว่าเป็นเพลงอะไร
ค่ะ อะไรนะคะ
อุบไปก่อนใช่ไหมลูก
ใช่แต่ว่าเป็นขอใบ้นิดนึงว่าเพลงนี้แม่ๆต้องเต้นต้องเต้นด้วยถ้า
อ่า ต้องเต้น
เต้นสะบัดเลยอื
เกิดเพลงปล่อยใช่
อ่าอ่ะมาถ่ายรูปกัน
มอ่ะ นี่นะถ่ายรูปกันไหนตรงกลางนะลูกตรงกลาง โอเค ขอบคุณครับขอบคุณน้องปาด้วย
ขอบคุณน้องปางค่ะ
ขอบคุณพี่แหม่มด้วย
ขอบคุณพี่แหม่มค่ะ